เตรียมรับรางวัลใหญ่หนึ่งธันวาคมนี้ดวงของคุณจะเปิดถึงขีดสุดนะครับโอกาสที่จะได้รับรางวัลใหญ่สูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับฝันคุณจะเป็นจริงทุกท่านที่ได้เห็นคลิปนี้ครับคุณจะตั้งตัวได้เพราะเลขหกเชื่อไหมครับว่าช่วงนี้เลขหกค่อนข้างที่จะมาแรงนะครับแล้วเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดในช่วงนี้นะครับนับตั้งแต่วันที่คุณได้เห็นคลิปนี้นะครับจนถึงวันที่หนึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีที่สุดนะครับในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านค้าขายด้านเสี่ยงโชคด้านสุขภาพก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ผมขอบอกก่อนนะครับคือความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวผมเองนะครับ ท่านใดเห็นคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีเจอแต่เรื่องราวที่ดีๆขอให้ทุกคนโชคดีครับ
นะทุกคนวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะเป็น สลากสัญจรนะคะไปออกกันที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะไอติมจะเอาเลขนี้มาฝากกันและอยากจะให้ทุกคนนั้นไปหารุมซื้อกันนะคะนั่นก็คือเลขสามชอบเลขสามเทใจไปที่เลขสามทั้งใจมีแต่เลขสามเลยคุณผู้ชมนะคะสามศูนย์ สามสอง สามเก้าเลือกเอาเลยนะคะคู่ใดคู่หนึ่งถ้าใครชอบสามศูนย์จัดสามศูนย์ใครชอบสามสองจัดสามสองหรือถ้าใครชอบสามเก้าจัดสามเก้าหนักๆไปเลยนะคะเพราะว่างวดนี้มีสามแน่นอนค่ะคุณผู้ชมนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสลับสลากสัญจรกำแพงเพชรค่ะ
รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะคะ สัญจรกำแพงเพชรเนาะนะคะ มาแล้วค่ะเจ๊นุ๊กมาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้เจ๊นุ๊กอยู่ศาลเจ้าพ่อเห่าดงนะนี่ เออนะคะ ก็งวดนี้นะใครเห็นคลิปนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะแม่นะคะ เพื่อเปิดบารมีเปิดโชคเปิดลาภเนาะนะคะงวดนี้เจ๊นุ๊กชอบห้ากับหก นะคะ แต่ขอเน้นไว้ที่ห้าแล้วกันนะคะ จดนะแม่แม่นะจดนะ ห้าสามหกสาม สามตัวก็หนึ่งห้าหกไปหาซื้อกันเลยค่ะนะคะ ก็คอมเมนต์คำว่าสาธุรวยนะ ขอให้งวดนี้โชคโชคมันหมาดนะคะ
เดี๋ยวจะไปตัวเต็มให้นะ อันนี้ให้ตัวฟันก่อน เพราะว่ามั่นใจแล้ว มั่นจิตมั่นใจแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึง เดี๋ยวเรามีชุดเต็มให้แคปอีก อันนี้คือตัวฟันที่คิดว่ามาล้านเปอร์แต่หนูมั่นใจนะเราจะบอกงวดนี้ มาล้านเปอร์เซ็นต์ มาล้านเปอร์เซ็นต์เราทบงวดวันที่หนึ่งธันวาคมฟันหกมาล้านเปอร์เซ็นต์เลขอะไรดีเงี้ยถามหนูตอบได้เลย รัฐบาลไทยหนูชอบหกหนูคิดว่าหกมา ล้านเปอร์เซ็นต์ หกสี่ชอบมาก ไทยหนูคิดว่าหกมาล้านเปอร์เซ็นต์อะ งวดที่แล้วเข้าห้าเจาะเจ็ดสาม หนูชอบหกสี่อะแม้ชีวิตจริงจะโดนหกห้าทุกวันก็ตามไอ้ห้าหกทุกวันก็ตาม นะหนูกำลังทำรทบอยู่ รทบงวดวันที่หนึ่งธันวาคมฟันหกมาล้านเปอร์เซ็นต์
โค้งสุดท้ายสำหรับ ขนมไทยหนึ่งธันวาสัญจรกำแพงเพชรนะครับใครเห็นคลิปนี้นะครับพี่ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครแชร์คลิปนี้ออกไปขอให้ถูกรางวัลใหญ่ขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งขอให้รางวัลที่หนึ่งเป็นของท่าน นะครับแล้วขอให้มีโชคร่วมกันแบบนี้ตลอดไปแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่า พี่ถูกขนมไทยกับผมกี่รอบแล้วได้สามตัวกี่รอบ ได้มามืดกี่รอบครับขนมไทยหนึ่งธันวานะครับสัญจรที่กำแพงเพชรรอบนี้ผมขอเลขห้า กดไลค์กดแชร์ผมขอให้พี่โชคดีนี่คือ ใบเต็มครับรอบนี้ผมชอบมากเลยครับห้าห้า หกห้า สามโต สี่ห้าสาม สี่ห้าหก และห้าแปดสามขอให้โชคดีขอให้มีความสุขครับผม